ถ้าเราเลื่อนระดับพลังตอนนี้มันจะเป็นจุดสนใจมากเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ไป ตอนนี้เราสามารถสังเกตเมล็ดพันธุ์ของคนอื่นได้เพื่อวางแผนในอนาคต ที่ฝึกชั้นบน ชั้นกลาง ชั้นล่าง ณ ที่ฝึกชั้นบน แปลกจัง ทำไมลมปราณในถ้ำเต้าหยวนถึงได้แข็งแกร่งขึ้นล่ะ ณ ข้างนอกถ้ำเต้าหยวน เกิดอะไรขึ้น ผ่านไปเพียงแค่ครึ่งเดือนทำไมศิษย์กว่า 20 คนถึงได้ทะลวงผ่านขอบเขตตำนานได้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่อ้าว ท่านใจเย็นก่อน บางทีศิษย์พวกนั้นอาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้นะ เจ้าจะบอกว่าศิษย์ที่ฝึกชั้นล่างทะลวงผ่านขอบเขตตำนานได้นั้นล้วนมีพรสวรรค์งั้นเหรอ เปิดถ้ำเต้าหยวนทีข้าจะไปดู มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ครับ เทพเจ้าแห่งสงครามฟังข้า ในที่สุดเราก็สร้างเมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้ได้อันที่2แล้ว ต่อไปเราก็แค่เก็บเมล็ดพันธุ์ให้มากขึ้น ทั้งหมด6เมล็ด หา พี่อ้าวและพี่หัวนี่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้ว่าถ้ำเต้าหยวนนี้ผิดปกติ ตอนนี้เราต้องเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ก่อน ทุกคนมารวมกันที่นี่ ใครกันที่ควบคุมพลังในถ้ำเต้าหยวน เพียงแค่ครึ่งเดือนพลังหายไปถึง1ใน5ส่วน ส่วนเย่ว์เป็นเจ้าใช่ไหม เจ้ากับมูมูอยู่ชั้นบนสุด และพลังของเจ้าก็เพิ่มสูงกว่ามูมูมาก จะต้องเป็นเจ้าแน่ๆ เจ้าพูดอะไรของเจ้า ข้าจะตีเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าคิดจะทำอะไร ต่อให้เจ้าเป็นนายน้อยตระกูลหมาป่านภาคำราม เจ้าก็ไม่ควรทำตัวหยาบคายที่นี่ ผู้อาวุโสทั้งสองเรื่องนี้ส่วนเย่ว์ไม่เกี่ยว ข้าเป็นคนทำเอง เจ้าจะบอกว่าคนที่มีเพียงจิตวิญญาณสวรรค์ขั้นหนึ่งทำเรื่องแบบนี้น่ะเหรอ ตลกสิ้นดี นั่นสิ ถ้าเกิดไม่เชื่อให้ข้าสาบานต่อหน้าสวรรค์และโลกก็ได้นะ ชายคนนี้กล้าสาบานต่อหน้าสวรรค์และโลก เขาคือคนที่ควบคุมลมปราณในถ้ำเต้าหยวนจริงๆ ฉินหนาน เจ้ากล้าดียังไงถึงมาควบคุมลมปราณในถ้ำเต้าหยวน ข้าคนนี้จะลงโทษเจ้าเอง ในฐานะศิษย์ของเผ่าจักรพรรดิมังกร ข้าก็มีสิทธิ์ดูดซับลมปราณในถ้ำเต้าหยวนได้ใช่ไหม แล้วข้าจะดูดซับได้มากเท่าไหร่มันก็คือความสามารถของข้า ข้าผิดด้วยเหรอ พูดอะไรบ้าๆ วันนี้ข้าจะลงโทษเจ้า รอก่อน เทียนหูเก้าหางหนึ่งในสามจักรพรรดิของเผ่าจักรพรรดิมังกร คารวะผู้อาวุโส นี่คือจักรพรรดิเก้าหางในตำนานอย่างนั้นเหรอ ผู้คุมหัวเจ้าคิดว่าชีวิตของเจ้ายาวเกินไปจนคิดว่าจะลงโทษศิษย์ของเผ่าจักรพรรดิมังกรได้ตามใจชอบเหรอ ข้าไม่กล้าขอรับ เฮ้อ ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าทีหลัง หนุ่มน้อยข้าสงสัยจังว่าเจ้าทำยังไงถึงได้ควบคุมลมปราณในถ้ำเต้าหยวนได้ เจ้าจะบอกข้าได้ไหม ขอโทษด้วย ข้าบอกไม่ได้จริงๆ ผู้อาวุโสสูงสุด ข้ามีเรื่องที่อยากจะถาม ผู้อาวุโสสูงสุดมันดูแก่ไปนะ ถ้าเกิดเจ้ายอมเรียกข้าว่าพี่สาว ข้าจะฟังคำถามของเจ้า พี่สาวจักรพรรดิ ฮ่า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  เจ้าเชื่อฟังดีจริงๆเลย เจ้ามีเรื่องอะไรจะถามหรอ ข้าสามารถดูดซับลมปราณเต้าหยวนได้มากเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดข้ามีความสามารถที่จะดูดซับมัน ได้แน่นอน แล้วพี่หัวเขามาขัดขวางในการดูดซับเขาควรมีอะไรชดเชยไหม ถ้าเกิดข้าอยากจะย้ายถ้ำเต้าหยวนไปที่ยอดเขามนุษย์มันจะเป็นอะไรไหม นี่เจ้าพูดอะไร ย้ายถ้ำเต้าหยวนไปที่ยอดเขามนุษย์อย่างนั้นเหรอ ฉันกล้าจริงๆเลย เจ้าพูดอะไรออกมาคิดจะย้ายถ้ำเต้าหยวนเจ้าทำได้แค่ฝันเท่านั้นแหละ ข้าอนุญาตให้เจ้าพูดตอนไหน ข้าขอโทษ ฉินหนานข้ามีเวลาให้เจ้าครึ่งวันถ้าเกิดเจ้าย้ายถ้ำเต้าหยวนได้ถ้ำเต้าหยวนจะเป็นของเจ้า แต่ถ้าเจ้าทำไม่ได้เจ้าต้องมาให้พี่สาวกินนะ จะทำให้สะอาดเลย กินงั้นเหรอ สะอาดอย่างนั้นเหรอ ตามตำนานเคยบอกไว้อสูรชอบกินมนุษย์ พี่สาวข้าตกลง เจ้าอย่าลืมสัญญาล่ะ ถ้ำเต้าหยวนตามข้ามา อะไรกันเนี่ย ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้จริงๆ ดูเหมือนว่าข้าดูถูกเขาเกินไป